ข้อ สี่ นะครับ ก็จะพบว่าเราเปลี่ยนหน้าตาฟังก์ชันไปเรื่อย ตอนนี้เป็น exponential e ยกกำลังลบ ศูนย์จุดศูนย์สามสองสี่ แล้วก็คูณกับ ห้าจุดศูนย์หกหนึ่ง ยกกำลังสองนะครับ ถ้าเราทำมาจนถึงข้อเนี้ย ข้อสุดท้ายของบทเนี้ย เราก็คงจะหูไวตาไวพอที่จะเห็นว่าเนี่ย เดี๋ยวขั้นแรกเราต้องหาว่าฟังก์ชันอะไรใช่ไหม มันก็จะเป็น e กำลัง x y กำลังสอง โดยที่ x คือตัวนี้ y คือตัวนี้ โอเคไหมครับ พอหาฟังก์ชันได้แล้วนะครับ เราก็ต้องมาประมาณว่าเลขที่มันเขาให้มาเนี่ย มันอยู่ใกล้จุดไหนที่ควรจะได้เลขลงตัวนะครับ เราก็ใช้เซนส์นิดหน่อยก็จะพบว่าค่ามันติดลบก็จริงอะแต่ว่ามันก็ยังอยู่ใกล้ๆศูนย์อยู่เนาะ ก็ให้ x ศูนย์เป็นศูนย์ y ศูนย์เป็นห้า แบบนี้นะครับ พอเซต x ศูนย์ y ศูนย์ปุ๊บ เราก็จะได้จุดเริ่มต้นที่เป็นค่าตั้งหลักสำหรับเราไว้เนี่ย ก็คือการแทนศูนย์กับห้าลงในฟังก์ชัน ก็จะเป็น e กำลังศูนย์ แล้วก็คูณกับห้ากำลังสอง e กำลังศูนย์ได้หนึ่ง ห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้า คูณกันก็ได้ยี่สิบห้า โอเคนะครับ จากนั้นก็มาหาว่า x ต้องขยับไปเท่าไหร่ y ต้องขยับไปเท่าไหร่จากจุดที่เป็นจุดอ้างอิงของเรา x นี้ขยับไปลบ ศูนย์จุดศูนย์สามสองสี่ เพราะว่าตรงกลางอยู่ที่ศูนย์ใช่ไหมฮะ ต้องเลื่อนถอยหลังมาเป็นระยะเท่านี้ ส่วน y y นั้นเดิมอยู่ที่ห้า แล้วก็ขยับมาเป็นค่านี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่ง โอเคไหมครับ ขั้นตอนถัดมาสิ่งที่เราต้องการก็คือเราอยากรู้ว่าค่าฟังก์ชันมันต้องไต่ขึ้นหรือไต่ลงไปจากเลข ยี่สิบห้า เมื่อกี้ เป็นระยะเท่าไหร่ ก็จะต้องมาหาค่าการเปลี่ยนแปลงของค่าฟังก์ชันเนี่ยที่เกิดจากการเดินตามแนวแกน x ทีหนึ่ง แนวแกน y ทีหนึ่ง นะครับ ก็ได้จากอัตราการเปลี่ยนแปลงเทียบกับ x คูณการเปลี่ยนแปลงของ x แล้วก็อัตราการเปลี่ยนแปลงตามแนวแกน y เทียบกับการเปลี่ยนแปลงของ y จริงๆนะสองพจน์นี้บวกกันเหมือนที่เราไล่กันคราวที่แล้วก็ในข้อที่แล้วนะครับก็แยกกันทำสองทีนะฮะ จริงๆก้อนนี้ต้องเป็นการแทนค่าที่จุดศูนย์และห้านะฮะดังนั้นสิ่งที่เราต้องการหาคือ d del f by del x จริงๆเราต้องการที่จุดศูนย์ห้าแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยแทนค่านะครับ หาตัวฟังก์ชันของมันเฉยๆก่อน มันก็คืออนุพันธ์ย่อยของ e กำลัง x y กำลังสอง ทีนี้ เรากำลังทำงานกับตัวแปร x ใช่ไหมครับ ก็ y กำลังสองก็จะกลายเป็นถูกมองว่าเป็นค่าคงที่ จริงๆแล้วเป็น y ตัวเดียว แต่ว่ากำลังสองเนี่ย พอ y เป็นค่าคงที่ พอเอาไปยกกำลังสองก็ยังต้องได้ค่าคงที่อยู่ โอเคนะครับ เราหาอนุพันธ์ ก็จะได้อนุพันธ์เฉพาะส่วนที่ต้องโดนกระทำก็คือเฉพาะ e กำลัง x นะฮะ y กำลังสองเป็นค่าคงที่ดึงออกมาข้างนอก อนุพันธ์ของ e กำลัง x ก็ยังได้ e กำลัง x ก็จะพบว่ามันบังเอิญได้ฟังก์ชันตัวเดิม เพราะว่า y กำลังสองถูกดึงออกมาเฉยๆครับ พอได้อนุพันธ์ย่อยแล้วก็เอาจุดแทนลงไปในที่นี้เป็นจุดศูนย์ก็คือ x เป็นศูนย์แล้วก็ y เป็นห้านะครับ ก็จะได้ e อ่า เดี๋ยว y กำลังสองก่อน ก็เป็นห้ากำลังสองแล้วก็คูณกับ e กำลังศูนย์ได้ ยี่สิบห้า เท่าเลขคุ้นๆจังเลย เหมือน <laughs> เหมือนเพิ่งคำนวณ ยี่สิบห้า มาเมื่อกี้นี้เอง ยี่สิบห้า นี้คือเลขนี้ครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงของ f เทียบกับ x ทำนองเดียวกันก็ทำกับ y ด้วย เป็น del f by del y เท่ากับ อนุพันธ์ย่อยเทียบตัวแปร y ของ e กำลัง x y กำลังสอง ทีนี้ รอบนี้เราทำกับตัวแปร y ดังนั้น x เป็นค่าคงที่ พอ x เป็นค่าคงที่ e กำลัง x ก็จะกลายเป็นค่าคงที่ด้วย ก้อนสีเขียวเสร็จแล้วเราดึงออกมา แล้วก็หาอนุพันธ์เฉพาะ y กำลังสองได้ ได้ สอง y ครับ ดังนั้นอนุพันธ์ย่อยเทียบ y ที่ x เป็นศูนย์ y เป็นห้า ก็คือแทนศูนย์ลงไปแทนห้าลงไป เป็น e กำลังศูนย์คูณกับ สองคูณห้า ได้ หนึ่งคูณสองคูณห้า ได้สิบ โอเคไหมครับ เลขสิบนี้คืออนุพันธ์ย่อยของ y เอ่อ ของ f เทียบกับตัวแปร y ขั้นตอนที่เหลือก็คือต้องเอามาคูณกับ delta x กับ delta y นะครับ ดังนั้น delta f ของเราจะเท่ากับ ยี่สิบห้า คูณ delta x ผมรู้สึกว่าเลขมันจะไม่ค่อยสวย ลบ ศูนย์จุดศูนย์สามสองสี่ อาจจะไม่ค่อยบรรลุเป้าหมายในการที่เราจะต้องการคิดเลขง่ายขึ้นเท่าไหร่ เพราะดูเลขมันยากเหลือเกินนะฮะ ดูว่าเราจะ ผ่านไปได้ไหมนะครับ ดูว่าเราจะโชคดีไหม อีกก้อนหนึ่งเป็น สิบ คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่ง อันนี้ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ เพราะตัวคูณเป็น สิบ ก้อนแรกดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ประเด็นก็คือถ้าพวกเราตามตามผมฟังฟังผมทันอยู่เนี่ย เราต้องเอาคู่นี้คูณกัน ปัญหาคือเลขนี้มันยากอะ <laughs> เอาเลขนี้ไปคูณ ยี่สิบห้า นะครับ อ่า มันต้องใช้เทคนิคในการคำนวณนิดหนึ่ง คือโชค โชคยังไม่ร้ายแต่ทีเดียว เพราะว่าเลขนี้เป็น ยี่สิบห้า แล้ว ยี่สิบห้า มีวิธีคิดลัด ก็คือคูณร้อยก่อนแล้วค่อยหารด้วยสี่ บังเอิญอีกเหมือนกัน เลขนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจงใจใส่มานะ แต่ว่ามันหารด้วยสี่ลงตัว <laughs> พอดีเป๊ะเลย อ่า คูณด้วยร้อยก่อนแล้วค่อยหารด้วยสี่นะครับ ก็คือเลื่อนทศนิยมมาสองตำแหน่งเป็น สามจุดสองสี่ แล้วค่อยหารด้วยสี่ได้ อ่า แปด แปด ใช่ไหม สี่ แปด สามสิบสอง ก็คือ ศูนย์จุดแปด แล้วก็สี่หารด้วยสี่ได้หนึ่ง ได้ลบ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง น่าจะถูกนะ ใครคิดตามไปด้วยลองลองเช็คดูอีกทีหนึ่ง ลบ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ส่วนอีกก้อนหนึ่งโอ้อะไรจะโชคดีขนาดนี้ ได้ ศูนย์จุดหกหนึ่ง บวก ศูนย์จุดหกหนึ่ง ตัดกันเหลือทศนิยมตำแหน่งเดียว ได้ลบ ศูนย์จุดสอง จากเลขเริ่มต้นที่น่าเกลียดมากนะครับ <laughs> ไม่ได้วางแผนมาก่อนด้วย ไม่ได้ทดมาไว้ก่อนด้วย ได้ delta f ลบ ศูนย์จุดสอง ซึ่ง simple มาก ดังนั้นค่าสุดท้ายสิ่งที่เราต้องการก็คือ f ที่ x มีค่า ศูนย์จุดศูนย์สามสองสี่ แล้วก็ y มีค่าเป็น ห้าจุดศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง เนาะ มันจะประมาณเท่ากับค่าที่เราตั้งหลักไว้คือ ยี่สิบห้า บวกกับ delta x ก็คือลบ ศูนย์จุดสอง นะครับ เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดแปด ดูที่จะ ยี่สิบสี่จุดแปด ไหม เนี่ย ใครจะคิดบ้างว่าก้อนนี้จะได้ ยี่สิบสี่จุดแปด ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวลองเช็คกับ Wolfram Alpha นิดหนึ่ง ขอผมสลับไปที่ Wolfram Alpha หน่อย ก็หลังจากเปิดดูนะครับ เราได้ค่าจริงเนี่ย เป็น ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง แม่นจนน่าตกใจ คือจริงๆไม่ได้ไม่ได้แม่นหลายตำแหน่งมากนัก แต่ผมรู้สึกว่าการมี exponential อยู่ในนี้ การมีกำลังสองอยู่ในนี้ แล้วแล้วมันเป็นฟังก์ชันที่บานปลายมันยิ่งบานออกทั้งคู่เลยเนี่ย แล้วมันตรงจนถึง ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า กับเทียบกับจุดแปดเนี่ยก็พอจะใช้ได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าใกล้พอสมควรเลยนะครับ อ่านี่ก็จะเห็นว่าเรา เราทำมา สอง ตัวอย่าง เราจะพบว่ามันอาจจะไม่ใช่ตัวอย่างที่เป็นฟังก์ชันที่เราจะได้เจอในชีวิตประจำวันที่อื่น นะฮะ ดูเป็นฟังก์ชันที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แต่สิ่งที่อยากจะแสดงให้ดูก็คือว่าเราสามารถประมาณค่าฟังก์ชัน ที่มีหลายตัวแปรได้โดยใช้หลักการประมาณนี้ นะครับ ได้ใช้อนุพันธ์ ทั้งอนุพันธ์ตรงๆ อนุพันธ์ตัวแปรเดียวในในช่วงแรก แล้วก็ถัดมาช่วงที่ สอง ก็จะเป็นฟังก์ชันหลายตัวแปร แต่ก็ยังใช้หลักการเดียวกันอยู่ นะครับ ได้ หาว่าฟังก์ชันมันต้องไต่ไปตามแกนต่างๆเนี่ย เท่าไหร่บ้าง แล้วค่อยเอามาบวกกันเรียกว่า ค่าเชิงอนุพันธ์รวมนะครับ หลักการก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนเราจะได้เอาไปประยุกต์ใช้จริงมากน้อยแค่ไหนก็ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าในหลักสูตรของพวกเราจะต้องได้ใช้ไหมนะครับ ก็ผมก็คิดว่า แนะนำไว้สักประมาณนี้ก็พอให้เห็นภาพแล้วก็ไม่ต้องลงลึกอะไรกับมันมากนัก นะครับ ก็ ขอจบตัวอย่างไว้ตรงนี้นะครับ